สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาคกัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เมื่อ สองสาม วันก่อนก็ได้มีโอกาสเข้าดูวิดีโอใน TikTok อะนะคะ มีคุณแม่ท่านหนึ่งอะนะคะกำลังจะพาลูกชายไปตัดผมนะคะ สองท่านนี้ก็อาศัยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ราคาที่จ่ายไปก็ราวๆ สิบห้า ดอลลาร์ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ทรงผมก็ก่อนไปกับหลังไปอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะคะ ออพอดูแล้วก็อดหวนคิดถึงความหลังนะคะ เกือบ สามสิบ ปีที่แล้วนะคะ นักเรียนไทยจำนวนไม่น้อยนะคะ ต้องช่วยกันตัดผมกันเองนะคะ นักเรียนไทยที่ไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกานะคะ ตัดเป็นไม่เป็นก็ต้องเป็นกันแล้วคราวนี้นะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่า เอ่อ เราเสียดายตังค์นะคะ ทีนี้เนี่ยในบางที่นะคะ บางท่านอาจจะโชคดีนะคะ อาจจะได้รู้จักกับ คุณน้าคุณป้านะคะ ที่ไปตั้งรกรากนะคะ อยู่ อยู่ในเขตใกล้เคียงนะคะ แล้วก็เป็นช่างทำผมเนี่ยนะคะ ก็จะมีลูกค้าเป็นนักเรียนไทยด้วยนะคะ ดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็ได้พบ แล้วก็รู้จักกับคุณน้าท่านหนึ่งนะคะ เป็นคนไทยนะคะ ก็ต้องนั่งรถไฟไป แต่ก็ถือว่าสะดวกนะคะ ไม่ถึงกับต้องข้ามรัฐมากมายนะคะ ก็ไปตัดกับคุณน้านะคะ คุณน้าคนไทยเนี่ยเป็นอดีตช่างทำผมนะคะ เราเสียแค่หกดอลลาร์เท่านั้นเองนะคะ ก็ได้ผมตามชอบใจนะคะ สามารถพูดคุยกันได้นะคะ ซึ่งใน ราว สามสิบ ปีที่แล้วนะคะ จะต้องเสียนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ เหรียญหรือมากกว่านะคะ เป็นอย่างต่ำ เวลาที่จะไปตัดผมนะคะ แล้วก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ก็คือว่า บ้านเราเนี่ยสระผมนะคะ ก็แบบสระสามครั้งนะคะ ตามด้วยครีมนวดใช่ไหมคะ เอ่อ ถ้าสนิทกันหน่อยก็บอกได้นะคะ เอ่อ เกาตรงนู้นตรงนี้อะไรนะคะ เบาหน่อยนะคะ อะไรแรงหน่อยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่นู่นเขาก็ไม่ได้แบบ อะไรมากมายกับการสระผมนะคะ ก็สระๆให้เสร็จพอเปียกนะคะ แล้วก็ เอ่อ ลงมือตัดผมนะคะ ก็วันนี้ก็เลยนะคะ นึกถึงนะคะ ชีวิตในอดีตนิดนึงนะคะ แล้วก็อยากจะนำเรื่องของคำศัพท์นะคะ เวลาที่จะไปร้านตัดผมนี้ก็ต้อง ค้นคว้ากันนิดนึงนะคะว่าเออเราจะต้องพูดอะไรบ้างนะคะ แต่เผอิญว่าไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าอาศัยพี่คนไทยเขานะคะช่วยเหลือเราตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหัวข้อที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของ haircut นะคะ ก็หมายถึงการตัดผมนะคะ หรือเอ่อหมายถึงการซอยผมได้ในคำเดียวกันนะคะ อย่างบ้านเรานี้ไปตัดผมหรือว่าซอยผมก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะ ตัดผมก็จะตัดตรงๆนะคะ ส่วนซอยผมก็จะมีเอ่อเป็นชั้นเป็นอะไรหน่อย มีสไตล์หน่อยนะคะ เป็น layer อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ชุดแรกกันก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วยช่างทำผมก่อนละกันนะคะ หลายท่านก็คงรู้จักคำศัพท์คำนี้นะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราก็ใช้คำว่า hairdresser นะคะ hairdresser นะคะเอ่อ dresser ก็มาจาก dress นะคะ ที่แปลว่าแต่งตัวนะคะ แต่ตรงนี้หมายถึงว่าเอ่อผู้ที่เอ่อมีความชำนาญในการจัดแต่งผมนั่นเองนะคะ hairdresser ช่างทำผมนะคะ หรือถ้าออกแบบได้ด้วยก็ใช้ว่า hair stylist นะคะ hair stylist นะคะ คำว่า stylist ตรงนี้ก็คือเอ่อผู้ที่ออกแบบหรือนักออกแบบนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า barber นะคะ barber นะคะเอ่อโดยทั่วไปเนี่ยคำนี้นะคะ B A R B E R เนี่ยใช้กับช่างทำผมที่เป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ตัดผมผู้ชายนะคะ แต่เดี๋ยวนี้อาจจะเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ ก็ยังใช้คำว่า barber เหมือนเดิมนะคะ ส่วน hairdresser กับ hair stylist นี้ไม่ได้เจาะจงว่าลูกค้าจะต้องเป็นเพศใดนะคะ แล้วก็ตัวช่างเองก็ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นเพศใดนะคะ ส่วนร้านทำผมนะคะ ก็จะใช้ได้หลากหลายนะคะ เช่น hairdressing salon นะคะ hairdressing salon นะคะ S A L O N นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านมีบริการหลากหลายนะคะ ไม่ใช่แต่ทำผมนะคะ ก็อาจจะใช้ว่า beauty salon นะคะ หรือจะใช้ว่า barbers นะคะ apostrophe s เข้าไปที่แปลว่าของนะคะ ก็ให้ความหมายว่าสถานที่แห่งนี้ก็เป็นของช่างทำช่างทำผมนะคะ รวมแล้วก็หมายถึงร้านทำผม นะคะ หรือว่าจะใช้ barber shop ก็ได้นะคะ นอกนั้นก็อาจจะตั้งชื่อเฉพาะนะคะ ก็ตามชอบนะคะ เอ่อถ้าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ จะมีร้านหนึ่งที่มีสาขาอยู่หลากหลายแห่งนะคะ ก็คือเอ่อร้าน Hair Cuttery นะคะ Hair Cuttery นะคะ Hair Cuttery นะคะ C U T T E R Y นะคะ ศัพท์นี้เป็นศัพท์ที่ประดิษฐ์นะคะ มาจากคำว่า cut ที่แปลว่าตัดนะคะ สรุปแล้ว Hair Cuttery ที่เราเห็นในสหรัฐเนี่ยก็คือชื่อของร้านนะคะ ก็เป็นชื่อเฉพาะนะคะ เป็นเชนนะคะ มีหลายสาขานะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ตัดผมได้ทุกชนิดนะคะ ก็ถือว่าราคาไม่แพงมากจนเกินไปนะคะ แต่ไม่แพงมากนี่ก็ สิบห้ายี่สิบ เหรียญแล้วนะคะ ทีนี้คำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะอื่นๆอีกนะคะก็คือเอ่อคำว่าตัดผมเนี่ยแหละค่ะนะคะเราก็ใช้คำว่า haircut นะคะ ตัดผมหรือว่าซอยผมนะคะ haircut เนี่ยใช้เป็นคำนามนะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือน hair เนี่ยแหละค่ะนะคะเหมือน cat เหมือน bat เหมือนเหมือน rat อะไรว่าไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นว่าเพื่อนไปตัดผมมาแล้วเราเจอเพื่อนแล้วโอ้ตัดผมมาสวยจังชอบนะคะ I like your haircut นะคะ I like your haircut นะคะชอบเอ่อทรงผมนะคะที่ตัดมาใหม่นะคะ หรือเอ่อจะพูดสั้นๆว่า cut ก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้ใช้เป็นคำกริยาก็ได้นะคะหรือเป็นคำนามก็ได้ค่ะนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าผมของเรายาวแล้วนะคะ my hair needs cutting นะคะ my hair needs cutting นะคะคงจะต้องไปตัดผมแล้วล่ะนะคะบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ตัดฉุบฉับนะอาจจะแค่เล็มๆนะคะคำว่าเล็มผมก็ใช้คำว่า trim นะคะ T R I M trim นะคะใช้เป็นกริยาก็ได้ค่ะเป็นคำนามก็ได้นะคะยกตัวอย่าง I like a trim นะคะ I like a trim นะคะอันนี้ก็ใช้เป็นคำนามนะคะ เอ่อยังมีศัพท์อื่นๆอีกนะคะตัดผมนี่ก็ มีหลายรูปแบบใช่ไหมคะจะตัดสั้น ไปเลยทั้งหัวนะคะหรือว่าข้างในสั้นข้างนอกยาวนะคะหรือว่าข้างบนยาวข้างล่างสั้นหรือว่าข้างบนสั้นข้างล่างยาวอะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันนะคะว่าเขาใช้คำว่าอะไรกันบ้างนะคะ ทรงผมผู้ชายนะคะที่เป็น short haircut นะคะตัดผมสั้นนะคะ ก็จะมีสั้นสั้นมากสั้นน้อยนะคะ ฝรั่งมีแบ่งเป็นเกรดนะคะก็คือเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเกรดเกรดสี่นะคะเกรดหนึ่งนี่ก็ความยาวผมจะสั้นที่สุดนะคะนะคะ หลังจากตัดแล้วความยาวผมเนี่ยอยู่ที่สามมิลนะคะเกรดสองนี่ก็ความยาวอยู่ที่หกมิลนะคะ เกรดสามความยาวอยู่ที่เก้ามิลนะคะแล้วก็เกรดสี่ความยาวที่สิบสองมิลนะคะ จะเป็นการตัดผมที่ใช้ electric razor นะคะเป็นการใช้มีดโกนไฟฟ้านะคะ ก็ถ้าท่านไปแล้วท่านอยากจะตัดผมสั้นนะคะ ทั้งหัวนะคะท่านก็สามารถบอกได้นะ I like uh, a grade one อย่างนี้เป็นต้นนะคะ I like a grade two I like a grade three อย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ถือว่าเป็นที่รู้กันค่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการตัดผมซอยผมหลากหลายแบบนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า buzz cut นะคะ buzz cut นะคะ B U Z Z นะคะ แล้วก็ cut นะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงว่าตัดสั้นทั้งหัวนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นะคะที่บอก short hair cut หรือว่าจะใช้คำว่า buzz cut ก็ได้นะคะ โดยปกติถ้า buzz cut เนี่ย มักจะเป็นระดับที่สั้นที่สุดหรือว่า grade one นะคะ ต่อไป คำว่า undercut นะคะ under ที่แปลว่าใต้นะคะ undercut ตัดข้างใต้นี่หมายความว่าอะไรนะคะ ก็คือว่าอย่างบางคนผมหนานะคะ อย่างตัวผู้จัดเองเนี่ยเวลาผมหนาแล้วก็เวลาไปไปที่ร้านก็จะบอกว่าซอยผมนะคะ เอาข้างในออกแต่ข้างนอกเนี่ยเอายาวนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออมันบางลงนะคะ เพราะฉะนั้น undercut ก็คือ ตัดผมข้างในนะคะ แล้วก็ข้างนอกนี้จะยาวกว่านะคะ ส่วนถัดมานะคะคือคำว่า crew cut นะคะ C R E W นะคะ crew นะ crew cut เนี่ย ลักษณะนี้เป็นยังไงนะคะ ก็คือว่า ตัดเนี่ยข้างบนเนี่ยจะตัดด้วยกรรไกรนะคะ จะได้มี texture นะคะ แล้วก็ ส่วนด้านหลังแล้วก็ด้านข้างของศีรษะเนี่ยจะสั้นนะคะ แล้วก็จะใช้การไถด้วย electric razor นะคะ ก็คือมีดโกนไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นทรงที่ข้างบนข้างบนกรรไกรแล้วก็ ข้างๆข้างหลังเนี่ยใช้มีดโกนโกนเอานะคะ อันนี้ก็จะใช้คำว่า crew cut นะคะ หรือนะคะอาจจะใช้คำว่า razor cut นะคะ อันนี้ก็ เป็นการเรียกว่าตัดโดยที่บอกว่าให้ใช้มีดโกนนะคะ ก็จะทำให้ ผมเนี่ยเหมือนเหมือนเวลาที่เราไปทำผมแล้วบางทีช่างเขาก็ใช้เครื่องมือหลากหลายนะคะแล้วก็จะมีมีดโกนซอยผมผสมด้วย ก็จะทำให้ผมนี้มันมันไล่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 ลงมานะคะ มัน smooth มากขึ้นนะคะ แล้วก็เรียกว่า razor cut นะคะ คำว่า pixie cut นะคะ pixie นะคะ P I X I E นะคะ pixie นี่นะคะหมายถึง pixie cut เนี่ยหมายถึงการตัดผมอของผู้หญิงนะคะ จะเป็นผมที่สั้นนะคะทำให้เห็นรูปหน้าชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้น pixie cut ก็คือตัดผมสั้นเวลาเราเป็นลูกค้าผู้หญิงนะคะ แล้วก็จะเห็นเฟรมของใบหน้าเนี่ยชัดเจนนะคะ เพราะว่าผมเราสั้นนะคะนะคะ ถ้าจะเจาะจงนะคะ short นะคะ short back and side สรุปแล้วถ้าเอาด้านหลังนะคะกับด้านข้างสั้นๆ ก็ บอกกันอย่างนี้เลยล่ะค่ะ ตรงๆนะคะ short back and sides นะคะ ก็คือตัดผมเนี่ยเอาออก เฉพาะด้านหลังกับด้านข้างนะคะ อันนี้มักจะเป็นทรงผมที่ เป็นเรียกว่า traditional นะคะ man's haircut นะคะ เป็นทรงผมของผู้ชาย ที่พบเห็นโดยทั่วไปนะคะ ตรงนี้ข้างบนก็จะยาวหน่อยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านข้างกับด้านหลังก็จะสั้นกว่านะคะ ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่านะคะ ให้ผมเนี่ยนะคะซอยไล่ๆซอยไล่ๆก็คือว่าข้างบนคือซอยด้านล่างแล้วก็ไล่ๆไล่ๆไล่แล้วก็บอกว่า taper นะคะ taper นะคะใช้เป็น noun ก็ได้เป็นกริยาก็ได้นะคะ T A P E R นะคะคำนี้เวลาที่ใช้กับฝนตก ถ้าฝนมัน taper แล้วก็ taper off ก็คือฝนมันเริ่มซานะคะถ้าเรามาใช้กับผมนะคะ uh, I would like to have my hair tapered นะคะก็หมายถึงว่าซอยไล่ๆนะคะด้านล่างนะคะเพราะฉะนั้นผมด้านบนจะยาว ส่วนด้านล่างก็จะสั้นสั้นสั้นนะคะจนถึงส่วนที่เป็นเรียกว่าอะไรคะต้นคอนะคะ หรือจะใช้คำว่า fade นะคะ F A D E fade นะคะที่แปลว่าเจือจางนะคะก็ไปในทิศทางเดียวกันกับ taper นะคะ uh, I would like to have my hair faded นะคะเอ่อก็คือว่าผมก็จะ ข้างบนยาวยาวอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ซอยช่วงข้างล่างนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงข้างล่างเนี่ย ถ้า taper ก็ค่อยไล่ไล่ไล่ไปนะคะ แต่ว่าถ้า fade เนี่ยก็คือว่า มันจะสั้นจนถึงเห็นหนังหัวนะคะ ในส่วนข้างล่างอะค่ะนะคะ ตรงจะถึงต้นคอนะคะ หรือถ้าใครชอบลักษณะที่เป็น layers นะคะ ปกติ layers นี่หมายถึงเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆนะคะ ตรงนี้ก็ หมายความว่าเราก็ ตัดไล่อะค่ะนะคะ ข้างบนก็จะสั้นนะคะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ เพราะฉะนั้น top layer เนี้ยจะจะสั้นจะเป็น short นะคะ short top layer แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมา เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัดสั้นนะคะ แต่สูงนะคะ สูงแล้วก็ค่อยไล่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 เป็นชั้นลงมานะคะ โอเคนะคะ ส่วนเรื่อง trim ก็พูดไปแล้วนะคะ trim ก็คือเล็มผมนะคะ อันนี้ก็คือผมยังไม่ยาวมากช่วยเล็มออกให้หน่อยนะคะ I would like to have a trim นะคะ I would like to have my hair trimmed อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือถ้าเราบอกว่าเนี่ยช่วยทำผมให้มันบางลงหน่อยนะคะ ก็ใช้คำว่า thin ก็ได้นะคะ thinning นะคะ T H I N thin ที่แปลว่าผอมนะคะ thinning ก็คือวิธีการทำผมให้มันบางลงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ กรรไกรเนี่ยนะคะ ค่อยๆเล็มๆออกให้นะคะ ส่วน คำสุดท้ายนะคะที่อยากนำเสนอคือคำว่า choppy นะคะ C H O P P Y นะคะ choppy นะคะ อันนี้คือแบบว่าตัดฉึบๆเลยนะคะ ก็จะเห็นผมเนี่ยเป็นชั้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 นชัดเจนนะคะ อาจจะไม่ได้ไล่ระดับแบบ smooth สักเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นสไตล์ต่างๆนะคะที่ที่ใช้คำศัพท์นะคะหลากหลายกันไปนะคะ ก็เผื่อท่าน ไปต่างประเทศนะคะ อยากจะต้องอยากจะเข้าร้านทำผมจะได้เลือกใช้ได้นะคะ ตามที่ท่านต้องการนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปที่ร้านทำผมแล้วนะคะ ท่านก็ใช้ประโยคเหล่านี้นะคะ อบอกว่าเนี่ยอยากจะตัดผมครับ อยากจะตัดผมค่ะอะไรเงี้ยนะคะ ก็บอกไปว่า could I get a นะคะ dot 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 please นะคะ อย่างเช่นว่า could I get a haircut please นะคะ อยากจะมาตัดผมค่ะ มาตัดผมครับนะคะ could I get a trim นะคะ ก็มาเล็มผมนะคะ could I get a grade two นะคะ ก็คือมาตัดผมสั้นนะคะ เอาระดับเกรดสองนะคะ ก็ความยาวของผมจะ หก มิลนะคะ หรือจะบอก I like ก็มาจาก I would like นะคะ I would like a haircut I would like a trim นะคะ หรือ เอ่อบางคนนี่นะคะไม่ได้ต้องการสระผมนะคะ เล็มผมให้หน่อยตอนผมแห้งๆเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็อาจจะถามว่า do you offer a dry trim นะคะ do you offer a dry trim นะคะ offer นี่ก็คือเอ่อเสนอหรือว่าให้นะคะ แปลไทยเป็นไทยต่อก็คือว่าไม่ทราบว่ารับเล็มผมนะคะ โดยไม่ต้องสระหรือเปล่านะคะ บางร้านเขาก็ไม่รับนะคะ อาจจะต้องถามอย่างนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าท่านอยากจะบรรยายว่าให้เขาซอยไล่นะคะ ข้างบนยาว ข้างล่างสั้นนะคะ ข้างๆก็ โกนออกอะไรเงี้ยนะคะ ท่านก็ใช้ประโยคนะคะว่า I would like หรือ I like it นะคะ หรือ I like my hair แล้วก็ dot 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 นะคะ เช่น I like it short at the sides นะคะ ก็คือ ออยากให้ข้างๆเนี่ยสั้นหน่อยนะคะ หรือว่า I like it longer on top นะคะ อยากให้ข้างบนเนี่ยยาวหน่อยนะคะ I like my hair layered นะคะ ก็คืออยากให้ซอยไล่ระดับนะคะ I like it tapered at the back นะคะ ก็อยากจะให้ ด้านหลังนะคะ ซอยไล่ๆไล่ๆเนียนๆลงมา แต่ก็ไม่ต้องถึงกับเห็น skin นะคะ ไม่ต้องเห็นหนังนะคะ อันนี้ก็คิดว่านะคะมีคำศัพท์ที่มีประโยชน์นะคะ ที่ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะในบริบทของการตัดผมนะคะที่ต้องสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพจ My English Language นะคะ Hairdressing Vocabulary นะคะ ถ้าท่านสนใจก็ลองไปอ่านเพจนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็รวบรวมประโยคแล้วก็คำศัพท์ที่น่าสนใจไว้มากมายทีเดียวค่ะนะคะเอาละค่ะ วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ ก็หวังว่าท่านจะได้รับความเพลิดเพลินนะคะ ในการฟังคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ haircut นะคะ หรือว่าการตัดผมหรือการซอยผมค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาคกัลยาณมิตรก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ จะกลับมาคุยกับท่านนะคะ ทุกวันพุธที่หนึ่งและพุธที่สามของเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ